เอาละค่ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ หอพักน้ำทิพย์นะคะ อุ้ย คนรีวิวไม่ตื่นนะคะ ตื่นแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้ย นะคะและนี่ก็คือหอพักบ้านน้ำทิพย์นั่นเองค่ะเข้ามาดูข้างในได้เลยค่ะ นะคะ ข้างมานี่ก็จะมีในส่วนของเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ มีเตียงนี่ที่พี่นอนอยู่นะคะแบบเลิศๆเลย แล้วก็มีตู้เย็น ซึ่งเป็นตู้เย็นขนาดกลางนะคะ บอกเลยว่าเลิศมากๆนะคะ ในส่วนของโต๊ะนะคะแล้วก็มีโต๊ะมีลิ้นชักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ มีเครื่องปรับอากาศนะคะ ที่เราว่าเย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูในโซนห้องน้ำกันทุกคนนะคะ ห้องน้ำของเราก็จะเป็นในส่วนของชักโครก มีอ่างล้างมือ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะคะและยังมีในส่วนของฝักบัวแบบสองอันเลิศๆนะคะ ตรงนี้สำหรับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของระเบียง ซึ่ง
ระเบียงใหญ่นะ
ระเบียงใหญ่แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง น้องๆคนไหนที่อยากจะทำอาหาร อยากจะล้างถ้วยล้างจานซักผ้าตากผ้าก็มีให้นะคะ ก็กว้างขวางนะคะโอเคก็นะคะสำหรับหอพักนะคะ บ้านน้ำทิพย์ก็ประมาณนี้บอกเลยว่าครบครันแล้วก็อยู่ใกล้ร้านอาหารนะคะ อยู่ใกล้สิ่งต่างๆ ที่อยู่ฝั่งกังสดาลมากมายไม่ว่าจะเป็นเซเว่นร้านอาหารตามสั่งร้านซักผ้าร้านตัดผมค่ะ
แล้วก็นอนในส่วนของนี้ไม่ได้มีผ้าปูให้นะคะ นอนตรงนี้แล้วก็ หอนี้นะคะ มีเพียงแค่แอร์นะคะ ไม่ได้มีพัดลมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องเปิด
ก็ยังไงก็เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ